วันนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่รอค่ะ
หรือเทคโนโคราชนะเพื่อนน้องอายนะครับน้องอายสวัสดีครับ เป็นบรรยากาศนะครับของวันถ่ายภาพหมู่ของมทรนี่ครับเพื่อนช่างภาพหนึ่งคนน้องน็อตนะครับน้องน็อตน้องน็อตสวัสดีครับน้องน็อตขอโทษนะครับอร่อยไหมครับ
Telling myself lies, just how many times.
5 4 3 2
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพร้อมกันอีกแล้วเอาใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ก็เหมือนเคยแหละครับ อยู่กับเรา JB Photo วันนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
หรือ
อะไรนะ ราชมงคลอีสานค่ะ อยู่มทรค่ะ
เทคโนโคราชนะครับ
ใช่ เทคโนโลยีอีสาน
วันนี้เรามาถ่ายงาน ถ่ายภาพหมู่เนาะของมทรใช่ไหม นี่ก็จะเป็นน้องบัณฑิตของเรานะครับ ชื่อน้องอาย น้องอายและครอบครัวนะครับวันนี้เดี๋ยวดูบัณฑิตเราน้องอายสวัสดีครับ เป็นบรรยากาศนะครับของวันถ่ายภาพหมู่ของมทร ตรงนี้ก็จะเป็นจุด เรียกว่าจุดอะไรอ่ะ เป็นจุดเช็คชื่อของบัณฑิตนะครับ ของมทรไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอเพื่อนๆช่างภาพคนไหนมั่งนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอกันมีเวลาก็จะทักทายกันนะครับ เดี๋ยวเจอเพื่อนช่างภาพหนึ่งคนแล้วครับ นี่ครับเพื่อนช่างภาพหนึ่งคน น้องน็อตนะครับน้องน็อตน้องน็อตสวัสดีครับนี่ก็น้องน็อตนะครับน้องน็อต นี่น้องน็อต น้องน็อตถ่ายรูปสวยนะครับน้องน็อตน้องน็อตวันนี้บัณฑิตกี่คนครับ
บัณฑิตคนเดียวครับวันนี้ครับ
บัณฑิตคนเดียวอยู่โคราชครึ่งวัน
อยู่โคราชครึ่งวันครับ
ตอนบ่ายไปไหนต่อครับ
ตอนบ่ายไป พิมายครับ
โอ้งานเยอะมาก น้องน็อตเราไม่ธรรมดานะครับดีกรีเป็นทหารนะครับ ติดยศด้วย
ติดยศครับ
ติดยศอะไรครับผม
ยศ10 เอกครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาครับช่างภาพของเรา
มาเยี่ยมโปรครับ
โอ้ยไม่ใช่ปูไม่ใช่ปูเดี๋ยวก็ คอมเมนต์เต็มอีก <laughs> ไม่ใช่ปูนะครับเราก็มาถ่ายกันปกติเห็นกัน2 ครั้งแล้วเนาะ2-3 ครั้งแล้วแต่ครั้งนี้ ที่เดิม แต่ครั้งที่แล้วเราไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ตอนนั้นไม่ได้ถ่าย แต่ครั้งนี้ก็เห็นกันแล้ว เดี๋ยวขอน้องน็อตฝากเพจได้นะครับเดี๋ยวขึ้นเพจให้
ครับผม เพจ Future Life Photo นะครับรับงานถ่ายภาพทั่วไปครับ
เดี๋ยวอะไร ครับแล้ว Facebook ล่ะครับ
Facebook KHENOO
โอเค
แล้วก็ T
เดี๋ยวเราแปะลิงก์ให้ตรงนี้
ได้ครับ
น็อตทำมืออย่างนี้หน่อยมันจะได้ขึ้นพี่เอาได้ภาพใส่ให้
ตรงนี้นะครับตรงนี้ครับ
โอเค ตรงนี้นะครับดูไว้ครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณน้องน็อตมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้เราไปรอน้องบัณฑิตนะครับ ที่หน้าคณะ ตอนนี้เขาก็ เข้าถ่ายรูปหมู่กันอยู่เนาะ เราไปรอน้องบัณฑิตหน้าคณะกันนะครับ ดูว่าเจอช่างภาพคนไหนบ้างอ๋อเห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ เห็นน้องสตาร์ครับ น้องสตาร์ ใช่น้องสตาร์น้องสตาร์สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องสตาร์มาถึงตอนไหนครับเนี่ย
มาถึงตอนตี 5
ตี 5อันนี้มากับ ใครอะ
เด็กข้างบ้าน
เด็กข้างบ้าน อะไรก็เป็นสีชมพูเนาะช่วงนี้ นี่ครับ น้องสตาร์น้องตามันดีกี่คน
ฮะ
มันดีกี่คนครับวันนี้
สองคนครับ
สองคนอยู่ทั้งวัน
ครึ่งวันพอ
ครึ่งวันอ๋อสองคนครึ่งวันแล้วไปไหนต่อครับเนี่ย
เขาใหญ่
แหม ไม่ถามนะว่าไปทำไม นี่นะครับ น้องสตาร์ครั้งที่แล้วได้ดูไหมอ่ะ
ดูแล้ว
ดูแล้ว
อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวครั้งนี้ก็น้องสตาร์นะครับ ถ่ายรูปสวยน้องสตาร์ฝากเพจหน่อยนะครับ
SB Photo ครับฝากด้วยนะครับ
เอพี ขึ้นตรงไหนเอ่ยขึ้นตรงไหนชี้หน่อยชี้หน่อยขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราไม่รบกวนน้องสตาร์แล้วครับเนาะเดี๋ยวเราไปรอกันอยู่หน้าคณะ บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะ น้องบัณฑิตเราก็มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นน้องบัณฑิตกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติญาติของน้องนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ การถ่ายภาพวันนี้นะคะ
ตอนนี้ก็ให้น้องบัณฑิตพักก่อนนะครับพอดีเจอพี่ช่างภาพคนหนึ่งนะครับ เดินตามไม่ทันพี่นัทนะครับ พี่นัทสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเดินตามพี่มาแต่นู่นโอ้โหเรียกก็ไม่หันเลย มาแบบมาแกล้งพี่นัทนะครับไม่ให้พี่นัทตั้งตัวพี่นัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแจ้กินข้าวครับ
วันนี้พี่นัท กินข้าว
กินข้าวอันนี้เป็นยูทูบเบอร์แล้วเหรอหรือว่าไง
วันนี้ เอ้ย vlog พี่ vlog พี่นัทบัณฑิตกี่คนครับวันนี้
วันนี้คนเดียวครับเหนื่อยแล้ว
คนเดียวอ๋อนี่เสร็จงานแล้วเหรอครับพี่
เสร็จแล้วครับ
โอ้ของผมยังเหลือถ่ายเดียว
เสร็จแล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จ อะไรนะ
วันนี้พี่นัทมาคนเดียวเหรอครับพี่
มาคนเดียวมาคนเดียว มาคนเดียวอยู่เห็นพี่มาสองคน
<laughs> นี่ก็พี่นัทนะครับช่างภาพสายลมครับสายอารมณ์ดี
ก็ปื๊ดปื๊ดพูดมุดมาครับก็ลงดี
อ๋อพี่นัทถ่ายภาพสวยนะครับเดี๋ยวจะ
โอ้ยขอบคุณครับแต่ว่า
ทิ้งเฟซพี่นัทไว้ให้นะครับพี่นัทตรงไหนครับพี่ตรงไหน
โอเค อะไรนะครับ
เฟซขึ้นตรงไหนดี
เฟซขึ้นตรงนี้แล้วกันโอเค
โอเคครับโอเคขอบคุณมากครับพี่นัทขอบคุณครับก็เหลือถ่ายเดี่ยวของ
ครับขอบคุณครับ
น้องอายนะครับกับแฟนน้องอายมาแล้วนะ น้องอายบอกรอแฟนนานมากโอเคเดี๋ยว เราจะพาน้องอายนะครับไปถ่ายคู่กับแฟนนะครับตาม backdrop ชมกันเลย ก็จบไปแล้วครับวันนี้ สำหรับถ่าย <laughs> ถ่ายภาพหมู่เนาะ ของมทรโคราชเทคโนโคราชนะครับกับน้องอายครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
สนุกค่ะแต่เหนื่อยมาก
<laughs> วันนี้เนาะสนุกของเราเห็นใจน้องอายเขาตื่นตั้งแต่ตีหนึ่ง แต่งหน้าโอ้โห นี่ก็น้องบอยนะครับ <laughs> น้องบอยน้องอะไรครับน้องอะไรเอ่ยคนนี้น้องอะไรครับ
หยกค่ะ
เที่ยวอ๋อ วันนี้ก็สนุกมาก
ยังไงก็ขอฝากเพจของเราสองคนด้วยนะคะ เพจ JB Photo นะคะ แล้วก็
ครับ
YouTube JB พาเที่ยวเหมือนเคยนะคะ ยังไงฝากติดตามผลงานของเราทั้งสองคนด้วยนะคะ ที่เพจนี้นะคะ
เห็นขึ้นตรงไหนขึ้นตรงนี้
ขึ้นตรงนี้หรือว่าตรงนี้
ทุกรอบ ทุกรอบขึ้นอะบังหน้าเลย <laughs> บังหน้ากันเลยไม่ได้หรอก
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ครับแล้ว
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ